สวัสดีค่ะฉันนางลำพูนทิศนอกค่ะ เป็นผู้นำกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรบ้านศุภชัยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรามี 11 รายการค่ะ อันนี้เป็นถั่วลิสงอบน้ำผึ้งค่ะ นี่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตัดค่ะ ถั่วลิสงอบเกลือค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบสมุนไพรค่ะ ถั่วตัดค่ะ แล้วก็จะมีงาตัดค่ะ ตัวนี้งาเป็นงาขาวล้วนนะคะ งาตัดค่ะ นี่เป็นงาตัดสองสหายจะเป็นงาดำกับงาขาวค่ะ อันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือค่ะผลิตภัณฑ์ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือถั่วลิสงอบสมุนไพรส่งเยอรมันก็จะเป็น งาตัดเคลือบน้ำผึ้งค่ะ สนใจผลิตภัณฑ์ของเราติดต่อได้ที่เบอร์ 062 ค่ะ 986 3060 ค่ะ แล้วก็จะมีเพจของกลุ่มค่ะ ศุภชัยค่ะ กลุ่มศุภชัยค่ะ มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราด้วยนะคะ สินค้าโอท็อปของขอนแก่นค่ะ ขึ้นชื่อของหนองสองห้องค่ะ
อร่อยนะคะ ถั่วตัดค่ะถั่วตัดศุภชัยค่ะ